สวัสดีค่ะ Welcome to Thai Charms Channel ก่อนอื่นเราก็มีอุปกรณ์นี่ <laughs> ตะกร้า ไป Let's go vamonos เพื่อนๆ เราไปกันทางนี้นะ อุปกรณ์อีกอันหนึ่ง <laughs> ก็นี่เลย นี่ คือดูซิว่าสิ่งที่คุณแม่น้องข้าวเจอเนี่ย มันใช่หนึ่งในนี้ไหมคะ นี่เห็นไหมคะเพื่อนๆ นี่ มันใช่ไหมคะเนี่ย เดี๋ยวจะเก็บให้ดู โอ้ย นี่ มีตัวอะไรกินด้วยอ่ะ แล้วก็ข้างล่างนั้นน่ะ เป็นรังผึ้งแบบนี้ แล้วขาเขาลายๆแบบนี้ อันนี้คือเห็ดผึ้ง ขาลายใช่ไหมคะ แล้วก็มีตรงนี้อีกนี่ แต่อันนี้ เขาเรียบร้อยโรงเรียนเจ๊กไปแล้วนะคะ <laughs> ถูกอะไรกินไปแล้วเราก็วางไว้ นี่อีกค่ะเพื่อนๆ นี่ อันนี้อะไรเดี๋ยวดู อันนี้เห็ดอะไรล่ะเนี่ย เนี่ยค่ะ นี่ นี่ ตัดยังไงล่ะเนี่ย ไม่เคยตัดนะคะเนี่ย ตัดไปอย่างนี้แล้วกัน อุ้ยแข็งค่ะทุกคน นี่ ขาเขาแข็งมากเลย แข็งโป๊ก ตัดยาก อันนี้เราลงไป นี่ เดี๋ยวเราตัดไปถ่ายรูปนะคะ <laughs> อยากถ่ายรูปให้ทุกคนดูว่าที่บ้านสวนเนี่ยมีเห็ดแบบนี้ ถ้ามันกินได้นะ เดี๋ยวเอาไปเช็คกับหนังสือที่ซื้อมานะ นี่ อันนี้คือเห็ดอะไรล่ะเนี่ย นี่ อันนี้หลังคาเป็นแบบนี้อ่ะ ร่มเห็ดเขาอ่ะ ลองถอนขึ้นมาดูนะคะทุกคน ไอ้ อันนี้มีเป็นห่วงห่วง เห็ดอะไรเนาะ มีสองดอก เราไปดอกหนึ่งเพื่อที่จะไปถ่ายรูปนะคะ อันนี้ก็มี อะไรนี่มันคืออะไรเนี่ย ถูกอะไรกินไปแล้วค่ะ แต่เราเอามาดูแล้วกัน ว่าเขาคืออะไร โอ้ กินถูกอะไรกินข้างบนแต่ขาเขาแข็ง อันนี้ <laughs> ผึ้งรังเน่าไปแล้ว ถ้าเป็นเห็ดผึ้งนะ <laughs> โอเค นี่ เอ้า หัก วางไว้ที่เดิมค่ะ แสดงว่าตรงนี้มีอีก แต่ว่าเดี๋ยวก่อน เพื่อนๆ เหมือนเห็ดนางฟ้ามากเลยเนาะ อันนี้ก็เป็นอีกเห็ดหนึ่งค่ะทุกคน เป็นเห็ดที่ขึ้นอยู่กับ นี่ อันนี้แกะให้ดู แต่คิดว่าคงเป็นเห็ดที่กินไม่ได้ วางเขาไว้นี่
Wow!
ว้าว เห็นไหมคะ เห็นไหม น้องข้าวเป็นคนเห็นน่ะ ว้าว ใครดู ตัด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  ได้ยินเสียงไหม โอ้โห นี่นี่ นี่ต้องใช่แน่ๆ เห็ดผึ้งขาลายอะไรนั่นน่ะ ใช่แน่ๆ ว้าว ใครดูเห็นทึกนิ้ว ไปเอามีดมาให้แม่หน่อย โอ้โห ใหญ่มากทุกคนดู เต็มมือเลยเนี่ย ว้าว ตายแล้วดีใจ น้องข้าวก็ ดีใจด้วย
Må jeg godt skære?
Ja, men kom herover. น้อง
Må jeg godt skære?
Du har ikke handsker på nu.
Men ved du, er det giftigt?
Fordi jeg... Det ved jeg ikke. Vi undersøger. น้องข้าวถามว่าแม่มันเป็นเห็ดมีพิษหรือเปล่าอ่ะเราตัดขาแบบนี้เนาะอุ้ยขาแข็ง นี่ ว้าว <laughs> ว้าว สวยสวยสวยไปเลย เจออีกแล้ว เจออีกแล้ว นี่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 
Her.
นี่ สองแม่ลูก happy มาก
Wow, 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 wow.
ว้า วว้าวว้าว
Se.
ว้าว ดู ดูดูดูทุกค
Wow, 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 wow.
น moment happy เฮ้ยว้าวว้าวว้าวอยู่ใกล้ๆน้ำแบบนี้นะคะ นี่นี่นี่โอ้โห เดี๋ยวเรามาตัดไปพร้อมๆกัน นี่เรามาตัดให้พร้อมกัน คิดว่าน่าจะเป็นเห็ดผึ้งขาลาย อย่างที่เขาบอกแน่ๆนี่ ตัดเลย ว้าว <laughs> เห็ดผึ้งขาลายแน่ๆ นี่ ปิดไว้ หากันต่อแสดงว่าตรงนี้นะมีค่ะเพื่อนๆ แต่คุณแม่น้องข้าวไม่เคยเห็นเลย เพิ่งเห็นครั้งแรกนะคะ เป็นการเก็บครั้งแรกเลย
Meget lille svamp.
น้องข้าวเจอเห็ดจิ๋วนะคะ นี่นี่นี่ เห็ดจิ๋ว <laughs> Må ikke røre, fordi du har ikke handsker på. โอเค เพื่อนๆ ไอเห็ดเนี่ยนะ ที่เก็บเมื่อกี้อะเห็ดผึ้งขาลายเนี่ย เขาอยู่กับต้นนี้ค่ะนี่ ต้นนี้ ตรงนี้น่ะ จะมีแต่ต้นนี้ทั้งนั้นเลยค่ะ เนี่ย นี่ แล้วก็มีต้นสนอยู่ต้นหนึ่งเนี่ย เอ้า นี่ จิ๋วริ้ว เนี่ย เนี่ย นี่ เนี่ย เนี่ย เนี่ยเห็ดผึ้งแน่ๆ แต่เป็นจิ๋ว
Det er meget, meget, meget lille.
เจ baby Vi skal tage den เห็ดอะไรจ้าจ้าเอ baby ว้าว อันนี้เห็ดอะไร เห็ดอะไร เหมือนเห็ดร่มหรือเปล่า ปะ ไปกันต่อ เห็ดอะไรเนาะ เพื่อนๆ อันนี้ก็เห็ดนะ แต่ว่าเห็ดอะไรอย่างนี้ <laughs> เรียบร้อยโรงเรียนเจ๊กไปแล้ว ว้าว <laughs> นี่ เจ้าบ้าน โอ้โห มีตึงหนอน จุดจุดจุด นี่ แสดงว่าไอเห็ดนี้ต้องกินได้แน่ๆ มีตึงหนอน มีตึงเจ้าบ้าน Hello, this is a very beautiful mushroom, but it's a little bit late. I don't know what is that. I don't know. มันเหมือน เห็ดนางฟ้านางลมไหมคะทุกคน นี่ นี่ เดี๋ยวตัดขาก่อน เพราะว่าเราจะให้เชื้อเข้าไว้ตรงนี้ พอเราตรวจสำรวจแล้วว่าคือเห็ดอะไร เราก็ปีหน้าเราก็จะได้ อาจจะมา เก็บกินได้ นี่ เนี่ยคิดว่าเป็นกินได้แน่ๆเลยอ่ะแมลงก็กินนะคะ น้องข้าวก็อยากชูอันนี้ อีกอันนึงแก่แล้วอ่ะ
Det
อันนี้เขาแก่แล้วเพราะว่าเขาเป็นสีน้ำตาลแล้วค่ะนี่
er flotte.
เพื่อนๆ เจออีกดอกค่ะเบลิ่มเบทิม แต่ว่าเดี๋ยวเข้าไปยังไงล่ะเนี่ย เห็นไหมคะน่ะ เห็นไหม นี่ เห็นไหมคะ นั่นนั่นนั่น ไปเราไปด้วยกัน ต้องลอดกิ่งไม้
Let's go.
ล่มใช่ไหมเนี่ย นี่ ใหญ่มากค่ะ jumbo size ใต้นั้นถูกแทะถูกเลมไปหมดแล้วค่ะเจ้าบ้าน <laughs> เจ้าบ้านเจี๊ยไปหมดแล้วค่ะ นี่ <laughs> เราเอาไปใส่ตะกร้าของเรา ดูอันนี้ อันนี้อยู่ข้างกัน นี่ เอ้า เห็นเลยไม่รู้เนาะ เนี่ย ว้าว มาสิมาสิ นี่ ตรึม <laughs> เห็ดอะไรคะ เราลองเก็บขึ้นมาดู เยอะมากเป็นกอเหมือนกับเห็ด อีนั้นเลยอะเข็มทองอะ <laughs> เนี่ย เหมือนเห็ดเข็มทองไหม เหมือนมาก สีเหมือนใบไม้มากค่ะเพื่อนๆ ดู แทบมองไม่ออกเลย อันเนี้ยดู อันนี้ก็เห็ดนะคะ นี่ นี่ ตรึม เห็นไหมคะเนี่ย แต่ไม่รู้ว่าเห็ดอะไรอย่าง <laughs> กินได้พอ กินได้บออันนี้แก่แล้วเป็นสีนี้นะคะ นี่ ไอ้นี่เห็ดอันอย่างเนี่ย <laughs> เห็ดอะไรคะเนี่ย เหมือนเห็ดถอบเลยอะเห็ดถอบเห็ดหอบอะน่าจะเป็นเห็ดสตูเฟอร์อะไรสักอย่าง เนี่ยเชื้อราเต็มเลยค่ะที่รากเขาอะอันนี้เราถ่ายรูปให้ดูเฉยๆ นี่ที่กำลังขึ้นมาเนี่ย เห็ดอะไรคะเนี่ย อันนี้ไม่รู้เห็ดอะไรนะกำลังขึ้น อ้าวดูนี่ทุกคน ที่จิ๋วโคตรมินิ เพื่อนๆ อันนี้เห็ดอะไร เห็ดอะไรเนี่ย ขึ้นตรึมเนี่ย ดู สีขาว ถ้าก็กินนะคะ นี่ นี่ด้วย และไอเห็ดดอกใหญ่ที่คุณแม่น้องข้าวจะมาดูนะ คิดว่าถูกอะไรกินไปแล้วเนี่ย เนี่ยรอยหลุมเขาอยู่เนี่ย เนี่ย ดูสิ ถูกอะไรเจี๊ยไปเรียบร้อยแล้วเนี่ย หรือว่าเขากำลังจะขึ้น ง่ายถูกกินไปเรียบร้อยแล้วค่ะ กินไปเป็นโพรงเลย เนี่ย เรามาช้าไปแล้วทุกคน คุณ <laughs> นี่ เจ้าบ้านคุณทากกินไปหมด เราเดินต่อนะคะ นี่ไป
Hvad var det, der sagde den der lyd?
Det er fugle. เสียงนก
Hvad?
Det er en fugl นกลูกนกนกนก โอ้ย อันนี้เหรอมั้งที่เจ้าบ้านกินอ่ะ อ่ะ เก็บให้ดู
Det er der, mor.
นี่ เป็นอย่างนี้นะ น่าจะเป็นเห็ดน้ำหมากอะไรสักอย่างเนาะ อ่ะ วางไว้นี่แล้วกัน นี่หน้าตาเป็นแบบนี้ อันนี้ก็แทบมองไม่เห็นเลยค่ะ สีเดียวกับใบไม้กับลูกมันเนี่ย <laughs> ลองเก็บขึ้นมาดูว่าคือเห็ดอะไร เขาก็หน้าตาแบบนี้นะ นี่ คงจะเป็นพันธุ์เดียวกันกับอันนี้แหละ เนี่ย นี่ ไปแล้วไปต่อค่ะ เพื่อนๆ ไอเห็ดชนิดนี้นะ แปลกมากเลย มันใช่เห็ดดินเห็ด อะไรนะ น้ำหมากอะไรหรือเปล่า คือทุกครั้งที่เจอนะคะ ไม่เคยมีดอกสมบูรณ์เลย ก็คือจะมีอะไรเนี่ย เจาะกินอยู่ข้างบนอยู่ตลอดเวลา แต่อย่างที่ว่าแหละว่าเห็ดที่นี่นะ ถึงแม้ว่าหนอนจะกินนะ ก็ เป็นเห็ดมีพิษนะคะ ต้องระมัดระวัง เพื่อนๆ อันนี้คือเห็ดอะไร มาเก็บไปพร้อมๆกัน นี่ <laughs> ก็คงจะเป็นเห็ดผึ้งอะเนาะ แต่ว่า เห็ดผึ้งอะไรล่ะเนี่ย ตัดขา ขาเป็นสีนี้
Og en der. To.
อ๋อ yeah
To, to, to.
also here อันนี้มันเห็ดอะไรล่ะเนี่ย <laughs> เห็ดผึ้งจิ๋ว
Og her!
<laughs> น้องข้าวบอกนั่นด้วย โอเค โอเค แล้วเก็บไป แล้วก็ตัดขาแบบนี้ โอ้ย คุณแม่น้องข้าว happy มากที่เรามี
Og så den her.
moment เก็บเห็ด นี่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  อันนี้เห็ดอะไร เห็ดอะไร เห็ดอะไรทุกคน นี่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 ตึ๊กตึ๊กตึ๊กว้าว ทุกคน คุณแม่น้องข้าวเจอนี้ อาย
Hvad er det?
คือเขาสลัดเขาอะ
Det skal vi tage med hjem.
<laughs> Yeah, this scary. สวยมากเลย
Den lægger jeg over i kuren.
Yeah, gør du bare det. อ้าวน้องกวางสลัดเขา Måske der var en mere, jeg kan se. Kan du kigge rundt? Fordi det er kun en. โห สวยสุดๆเลยทุกคน สวยมาก สวยมาก